คือปลาเข็งเหรอ
กินข้าวไปด้วยคุยกัน
ปลาเข็งลองติดมองมึงดูอ่ะ
เรื่องสนุกสนานไปด้วยนะคะ
โอ้ย
ฟังลุงจิมเล่าด้วยคุณลุงพูดบ้างไปพลางๆจ่าเอ็มก็มีโอกาสได้นั่งทานอาหารร่วม
ปักกับปักขาอ่อนเลยพ่อเอ้ย
วงร่วมพากันนะคะ ก็
แซ่บมากเลยครับ
ดีด้วยจ้า
ไห้เลยได้ตะกี้นี่ไห้เลยเอิ้นหมู่แล้วมา มาเอาออกให้กูเลยอ่ะ ดึงทั้งดึงทั้ง
ยัง ยังปากเลย
โอ้ยปักขาอ่อนเลยอ่ะ นี่ตรงนี้เลย สอดกางเกงยีนมา
ปลากดนี่วะ
เนี่ย อันนี้มันมันเป็นระบบแต่แต่มันขายมันเดียว
ปลาเนื้ออ่อนบ่
ปลากระแยง
ปลา ก็ปลากระแยงก็จัดว่าปลาเนื้ออ่อนนั่นล่ะแต่ว่า
ปลาหนัง
เป็นตระกูลปลากดมันเข้าไป
คุณปลาหนัง
เออตระกูลปลาหนัง บ่แม่นมีอั่นพันธุ์เดียวนี่เด้ปลากระแยง
โอ้ย
เป็นตัวเปๆใหญ่กว่านี้ก็มีแต่ว่าก็ปลากระแยงคือกัน ปลาแยงโคเขาเอิ้นปลากระแยงโคเข้ามามันสิตัวใหญ่
ต้นละ ปลานาง ปลานางกับแมน
บัดนี้คันปลานางนี่มันก็สิออกคือปลาคาร์ฟเป็นตระกูลพวกปลาคาร์ฟ
แล้วก็ไปคนละปลา ปลาตังปลาหูหมาด
โอ้
ปลาบึก
เออ
อันเดียวกันเลยปลาทั่ง
ปลาคั่งปลากดกับตระกูลคล้ายๆกัน
เป็นหลุมหมดเลย
ปลาปลาพวกปลาปึงปลาหยังนี่เด้อ
มาป่ามา
มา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 
มาป้าแตน
ป้าเขาไปดีแล้วนี่
เอา
เอานี่มันกินปลาต้องตัว
ฝนมันตก
เอาไปกินบ่
กินแล้ว
เอา
ข้างใต้กับปลาตัวใหญ่ยาพี่ตักใส่
กินแล้ว
กินแล้วบ่นี่
อีก
เออเขากินแล้ว
กินแหละ
ป้า
ซื้อมาลาย
ลืมเลย
ลงไปแล้ว
ไปร้าน
มีคนเห็น
นะ
ปล่อยเล่าเลย
เออเฮ็ดแบบ ครับ
เลย
พลังงานหลายอยู่บ่ได้ คนมีพลังงานในการเฮ็ดเวียก
ต้นหน่อย
งานงาน
เอาแห้งออกเอาแห้ง
อยู่บ่ได้ดอกครับ
ป้าแตนเดินผ่านกล้องป้าก็เก็บภาพซะหน่อย
เพื่อมันก็เป็นผ่อนคลาย
เอาถ้วยชามเก็บนะคะ
ผ่อนคลาย
กินนึ่งซอย ของย่าอาชิ ป้าต้องการบรรยากาศที่ เป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามแบบนี้แอบแอบถ่ายป้าแตนก็คลิปค่ะ
ค่ะ น้ำบดเลยนี่
ก็เป็น
ป้าเดี๋ยวผมส่งเมนูฮะอันนั้นให้เด้อ
บรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ
เมนูอาหาร
เข้าเลยแล้วเราเข้าเราจบไปเลย
เมื่อเบิร์นบ่ตา
แม่น
โอ้ใจยังบ่ได้ไปพุ่นบ่
ไม่ได้ไปครับ ภารกิจ
อะไรเจ็บ ไปแล้ว
เดี๋ยวก็ติดก็ติด
ปลา
ติดข้าว
ปลาทิ้นนี่มาดูเนาะอุดรเนาะ
อู้ดูดู รอบที่สามแล้วเนี่ย
ได้รับการยอมรับในบ่ ในแวดวงทหารเพิ่น
โอเคอยู่ครับ โอเคทหาร
เราเป็นคนเข้าใจเว้าอยู่นะไปไง
เตรียม <coughs> แบ่งเอาเด้อ
โอ้
เรา
เราเว้า
อัธยาศัยดีนะ
อ่าครับเราอารมณ์
ของพี่หนึ่ง
ง่ายๆนะ
เว้าว่าบ่บ่ได้
ทหารเขาบ่ได้อิหยังมากมายหรอก
แม่น บ่ได้เข้าใจเขาเนาะ
แม่น
เข้าใจผู้หลักผู้ใหญ่เขาอยู่นำกันเลย
เกินเวลาไง
ไปละ
เอาขอขอ
มีที่ทายอยู่
เดี๋ยวบอกเรากินข้าวกัน
ครับผม
เดี๋ยวขอน้องไก่นะเนี่ย
เออของพี่นิสาบอก พี่หนึ่งฝากมา
อ๋อ น้องไก่น้องไก่ หนึ่งวิไทย channel อ่ะ
ปลา
เขามาก่อน มาขาย
นี่ อืมนะ ไก่ก็บอกมาคนบ่ได้ไก่เนื้อ ไม่ได้กินแต่ปลา นิกกี้เป็นจังได กินอยู่อยู่พุ่นบ่อยู่หมู่พุ่นบ่ เทวดาเลย เทวดาเลย สมกับสองโตแล้วเดี๋ยวนี้เทวดา คือเทวดา ลูกสาวกะเที่ยวเขาไปนอนในบ้านนำยามเด้พวกมึงอันได้นอนล่ะ บ่ได้นอนบ่ได้ได้บ้านอันนี้เคยเอาไปนอน
อืมอืม อ้าวลุงอ่ะ
มาลุงพันธุ์มา เปลี่ยนไปหลายอย่างเนาะ
งาน
แต่ก่อน เป็นสาน้ำอยู่แม่นบ่หมองนั้นเนาะ เป็นถมน้ำแม่นบ่ ถมบ่อ
นะ
อืม
ตายด้วยเนี่ย
หาอยู่หม้องนั้นเนาะ โอ้ไปแล้วเนาะโอ้ โอ้ บ่ทันตื่นบ่
โอ้ย
แล้ว
วัยรุ่นวัยรุ่น
อืม ตื่นเป็น
สอนพันสอนมั้ย
ตื่นเป็นเวลาครับ ก็
นอนเด้อ
แม่นถ้า ผลเล่นจังซี่แม่นครับ
อืม อากาศดี
พาพามาดูนึ่งกลอยเมื่อสักครู่นี้นะคะโอ้โห
ไอ้ เมื่อนี่เป็น
นี่คือครัว
นี่นี่ก็เป็นมวน
ครัวกลางนะคะ
แบบเล่นก่อน
พื้นที่นี่
ตื่น ครับ
ก็ดูมีน้ำดื่มมีมะนาวด้วยที่
ตื่นเช้าโรงเรียนได้บัด ติ๊กเออ ครับบ่ต่ำกว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งได้บัดไปนอน
ป้ามาเมื่อวานนี้แล้วก็เดี๋ยวป้าจะพาไป
ครับขอเตียงนะครับ
ไปถ่าย ป้าจะพาไปดูถาดกอยพี่น้อง ถาดกอยอู้ยคนหนึ่งหลายอีหลีเด้คุณอ่ะ
ห้าทุ่มยังต่ำ
โอ้โห
ร้านเหรอ
นึ่งกลอยใส่ฟักทองเห็นไหมฟักทองก็ยังมีเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ
เอาเลย
มันสิว่าเล็กน้อยบ่ได้เด้บัด
มีทอดปลามีอะไร
ผู้ใหญ่ก็
อาหารก็
มันเลยว่าว่าเขาบ่ทันทัน
มื้อนี้ป้าพาเขาครัวลุยครัวเด้อพี่น้องมาดู
แต่ว่าเด็กน้อยเขาเกิดมากับอันนี้ได้บัด
โอ้โหมีมะละกอด้วยดูดูดู
แต่ว่าผู้ใหญ่ต่างหากที่เหมือนของเล่นไม่ต้น
นู่นน่ะ มีมะละกอที่อยู่ข้างล่างก็ลูกโตโตนะคะ
แต่ว่าเด็กน้อยเขา ยุคใหม่เขาเกิดมาเขาเห็น
ลูกโตโต
รุ่น
นี่ก็คืออาหาร
สิบกว่าปีผ่านมาเก้าปีเขาไปอยู่กับ
ที่พี่น้องจะ รับประทานกันที่นี่นะคะ
คอมพิวเตอร์โซเชียล
เป็น
พวกเขาผู้เฒ่านี่บัดมันก็ฝึก
ครัวกลางที่นาลุงพลนะคะ ที่พี่น้องยู
ฝึกแล้วบัดห้าวบัด
ยูทูบเบอร์ก็มา
บ่นอนคือกันครับ
ทานอาหารมาทำอาหารทานกันที่นี่รวมรักสามัคคีพี่น้องผองเพื่อนนะคะ
เรื่องเลย ตอกยูทูบแม่น
ครอบครัวใหญ่ลุงพลป้าแตนนะคะ
แต่บัดนี้ชาวบ้านมา มาเจอเลี้ยว
ว้าว ป้าก็ทานกลอยกับฟักทอง
เฟซบุ๊กมันบ่ บ่หลับบ่นอนได้บัด
นึ่งฟักทองนึ่งกลอยไปซะเยอะเลยนะคะ
พากันเฮ็ดเลี้ยวได้เงินของเขาได้บัดห่วย
ที่นี่นะคะเพื่อนมี
เอาเสียเขาได้กด YouTube เนี่ยเขาว่า
นี่ที่นั่งทานกันอยู่ก็คือนี่เลย
พวกเฮาอยู่
เดี๋ยวป้าเปิด
นั่งอยู่เป็น
ดูก่อน
ชั่วโมงแม่นบ่แล้วเขาเอาจักวิ
อู้แกงหน่อไม้ดองใส่ปลากระแยงค่ะ
บ่ถึงสิบ อืม เอาเลย
แกงหน่อไม้ดองใส่ปลากระแยงเลยนะคะ
เก้าวิสิบวิ
เอออุ้ยลุงพันธุ์ก็กำลังมา
คนเบิ่ง
ครับขอจังหน่อยเนาะ
ผู้เขา
ค่ะ
ติดตามกันนะครับก็โอ้โห
เดี๋ยวป้าถอย กล้องออก
สองไงเนาะ
โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่ามันค่ารายได้ที่บ่หลายปานใดมันสิไปแบ่งจังได๋บ่
คุณแล้วลุงพันธุ์กำลังมาเสิร์ฟอีกนะคะ เสิร์ฟ
หรือเขาได้จังได๋บ่ทั้งคนว่าได้หลายเติบ
อ่า แกงผัก
อันไหนครับ
ในน้ำเนี่ยคาดได้ป่ะ
มีโฆษณาพวกเร็วพวกเร็ว
โอ้
<laughs>
เต้า เต้า ปวดหัว
แต่ว่า แต่มันก็มันก็สิต่าง
ปวดหัวไปไหน
YouTube อยู่
ปวดหัว มัน
ก็มี
YouTube มันก็เป็นอีก
บ่ได้ดอก
ผัดเปลี่ยนเวียน
แบบนึง
มันยาก
กันมากิน
มันใหญ่เลยป๋า
อาหารกันตรงนี้นะคะ
พวกนี้มันต้องเฮ็ด
เราไม่ได้บ่หลาย
นี่เป็นอาหารเช้านะ
ต้องเฮ็ดแนวรอแหลมแล้วได้อยู่
สะสมสะสมอืมสะสม
เป็นข้าวเช้า
นี่จะบอก
ป้าก็ไม่ค่อยได้ตัดนะป้าก็เอาลงคลิป
แนวรอแหลม เข้าใจบ่
อืม
แบบเป็นธรรมชาติเลย
ทำทาอาบน้ำเลยเฮ็ดย่อยย่อยลงมาน่ะเออได้
อ่าอ่าแม่เขา เขาเขา
ดังเลยอ่ะ
เขาเฮ็ดแต่
ทำทาจกหน้าจกหลังอะได้
เฮ็ดเฮ็ดแต่คอนเมนต์
ต้องแบบนั้นถ้าจะมาทายจังซี่บ่โอ้ยแล้วครับ
เออเฮ็ด เฮ็ดคอนเทนต์ แม่น
บ่ได้ฮอดสองบาทดอก
คอน คอนเทนต์ครอบครัวตลกกันนะเฮ็ดหยอกกันอยู่หั่น
ตลกก็ต้องตลกอีหลี
ได้ของเขาอยู่ดีอะ
โอ้ย รุ่นนี้จกกะสิบ่มีผู้เบิ่งดอกค่ะ
รุ่นเฮาที่มาหยอกกันนี่ก็โอ้ยบ่แม่นแนว เนาะผู้พัน
ครับ
อืม แต่ว่าผู้พันนี่คัน TikTok เราดังเนี่ย เราแสดง
ผมไม่ได้เห็นนะ
เราแสดงดี บ่คันคัน
acting ดี
คันลงนี่ได้เลยเพราะเราแสดง
acting ดี
acting ดี
ค่ะก็ป้าก็เก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ
เขาเบิ่งแนวม่วนเนี่ย